ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เรามาอยู่กันที่บ้านไร่แสงสุขนะครับ เราเพิ่งมาถึงนะครับนี้เวลา 10 โมงกว่าๆ เดินสำรวจต้นไม้นิดนึง เป็นยังไงบ้างครับมีเหี่ยวแห้งตายไหม มีบ้างนะครับออกส่วนใหญ่จะออกดอกออกช่อนะหน้าฝนวันก่อนฝนตก นะครับ มะละกอสีทองเรา2ต้นนะครับ เขาให้มานะ2ต้นนี้ ให้มาตั้งแต่ต้นเท่ากับคืบเดียวนะครับตอนนี้โตแล้ว ต้นนี้หักนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าลมแรงนะครับ บรรยากาศ มีต้นมะม่วงไฮไลท์นะครับ ม่วงน้ำดอกไม้สีทองปลูกโดยหัวหน้าหน่วยยานพาหนะนะครับ ที่โรงพยาบาลพญาไทนะ กับท่านปุโรหิตนะครับ มือขวาของเขา ดูนะครับ ออกช่อทุกช่อเลยนะครับดูช่อ ลงมาถึงพื้นเลยช่อ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับ ติดเต็มต้นเลยดอก ช่อใหญ่มาก นี่ต้นกระเจี๊ยบนะครับ บรรยากาศวันนี้ ร้อนได้เรื่องเลยทีเดียว มีต้นฟักนะครับเราทำลานไว้ออกดอกแล้วต้นฟัก ดูแม่ครัวแล้วนะครับ กำมักกำเม่นเลยวันนี้ ช่าง VN จะมาทำเสาให้ เสายังทำไว้ไม่เสร็จนะครับ วันนี้จะมาเก็บงานให้
ปวดอะไรอะลุง
อันนี้แม่ครัวเราจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ จะ 11 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าว กินอะไรครับวันนี้ แม่ครัว กินอะไรครับ
ข้าวแกงส้ม
ข้าวแกงส้ม แกงส้มนะครับ กุ้งโขกนะครับกุ้งต้อง3ตัวนะถ้ามากกว่านั้นไม่อร่อยนะ อันนี้ก็แม่ครัวอีกคนทำอะไรครับแม่ครัวครับ
ต้มจืดปลากะเอ้ยอะไรนะผักกาดกระป๋อง
ต้มเจโอ้โห ทำอะไรแล้วเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวเลยครับกระทะอยู่ข้างขา เราทำกันแบบบ้านๆนะเมื่อกี้เราไปเจอป้าที่ตลาด เอาปลา มาขายนะโลละ70เราเลยซื้อมา2 โลนะครับ2 โล
อ้าว
อากาศ สุดยอดเลยครับ ร้อนสุดยอดเลย มีต้นแคเรานะครับแคแดง2ต้น ดอกยังเต็มต้นอยู่เลยนะครับ เก็บกลับไปกรุงเทพหลายรอบละ จะไปดูถั่วฝักยาวหน่อยไม่ได้ดูเลย กล้วยออกหน่อกันเกือบทุกต้นเลยนะครับออกหน่อแล้ว รอเมื่อไหร่จะออกเครือแค่นั้นนะครับ ต้นไผ่ต้นอะไรสูง เด็กๆของเราก็เหมือนเดิมนะครับ ขมักเขม้นกันมาก
ไม่ตามหรอก
ROV นะครับ
จิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
มีปลา
ไอวอลไม่ติดอ่ะ
เช้าให้อาหารไปละ
นี่จะลุยวอลตัวเอง
เมื่อวานเรามาถลกผักกระเฉด
คือราชาปูจำมาไว้
ถลกผักกระเฉดไปเกือบหมดบ่อแล้วมันแก่นะฮะ กุ้งฝอยติดไปเต็มเลย
ได้
เสียดายมากนะครับ แต่จำเป็นนะครับมันทำให้น้ำขุ่นนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยวับเอ้า
ออกซิเจนในน้ำไม่มีนะครับ มาดูถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาว เมื่อกี้จะซื้อที่ตลาดครับแม่บ้านบอกไม่ต้องซื้อครับเดี๋ยวมาดูที่สวนเราดูนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ ฝักไปเริ่มเทิมไปหมดแล้วครับ สั่งมาจากในเพจพืชผักสวนครัวนะครับชาวเกษตร เราก็ช่วยอุดหนุนกันไปนะครับ
เฮ้ยเวลาปั๊มยาแล้วเลือดเพิ่มจริงไหมตาล เฮ้ยไม่กับเวลายิงโดนเนี่ยตาลแล้วหยุดยิง
นี่สตรอเบอรี่เชียงใหม่ครับสตรอเบอรี่ รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ถั่วฝักยาวนะครับออกกันสนุกสนานเลย อันนี้บวบนะครับบวบเหลี่ยม หลายลูกนะครับบวบเหลี่ยม พบไม่ค่อยได้ครับพวกนี้เหลี่ยมจัดนะครับเนี่ยซ่อนอยู่นะ เด็กๆเราสนุกสนานมากเลยนะครับ ROV นี้ ต้นกระต๊อบนะครับต้นกระต๊อบ ต้นกระต๊อบ คุณเอฟครับของ Shuttle Bus N Health นะครับ สนับสนุนมานะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเด็ดไปทานได้แล้วนะครับแต่ผมกินไม่เป็นนะครับ ไม่เป็น ปลูกไปตามกระแส ตะไคร้เอามาลงไว้นะครับ บ่อปูนี้มาดูบ่อปูหน่อย โอ้ดอกบงดอกผักตบชวานะครับออกเต็มเลยนะ ฝนตกไปน้ำท่วมบ่อเลยนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาดูว่าปูเรายังอยู่ไหม มีปลาช่อนด้วยนะครับ ปลาช่อนมาได้ยังไงเนี่ยเราไม่เคยเอาปลาช่อนเข้ามาไว้ในบ่อนะครับ ปลาช่อน นี่ก็ผักสวนครัวนะครับเราลงไว้มะเขือบ้านเราชอบทานมะเขือนะครับอย่างที่บอก นี่มะนาวพี่โต้งธนพันธ์นะครับให้มา10 กว่าต้น ลงได้3 ต้นนะครับเดี๋ยวกำลังทยอยครับ ดูนะครับนี่ อีลูกแล้วนะครับ อีลูกแล้วนะครับนี่ นะครับ ลูกกับทุกต้นเลย แนวริมนี่ครับแนวริมนี้นะครับ เราปลูก ทานตะวันไว้นะครับ เดี๋ยวพอมันโตเนี่ยมันก็ เนี่ยแนวนี้นะครับเราปลูกทานตะวันไว้หมดเลยนะครับ น่าจะเป็น100 ต้นอ่ะเดี๋ยวพอมันโตก็อาจจะได้ถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้โตแล้ว งอกขึ้นมาทั้งแนวแล้วนะครับ งอกมาทั้งแนวแล้ว ก็มีทุ่งทานตะวันย่อมๆนะครับ นี่โรงเก็บของที่เราทำกันอาทิตย์ที่แล้วนะ โอเค มันก็ถั่วฝักยาวเหมือนกันนะครับเป็นถั่วพุ่มนะครับโตแล้วออกดอกแล้วเดี๋ยวไม่ช้าคงจะได้รับประทานกันนะครับ ถั่วพุ่ม นี่โรงนอนเรา โรงนอนเรา นอนเต็นท์ อ๋อสัปดาห์นี้เราจะเปลี่ยนเป็นมุ้งนะครับเราซื้อมุ้งมาอีกหลังนึงละ อันนี้ก็หัวหน้ายานพาหนะเขามาจัดการไว้ให้นะครับเป็นซุ้ม นั่งเล่นนะครับ ซุ้มนั่งเล่นนะครับ สนับสนุนชวนชมมาด้วยคุณหญิงอรุณนะครับคุณหญิงอรุณสนับสนุนมานะครับนี่ดอกกันนะครับ โอเค แม่ครัวเราเห็นผมเดินบ่นอะไรนะครับดูนะฮะ ยืนมอง เบื่อผมไม่อยากคุยด้วยนะครับ เดินดูต้นไม้ดีกว่าสบายใจกว่าดูแม่ครัวครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ไปทำภารกิจอื่นๆต่อ นี้จะโรยจุลินทรีย์แล้วก็ปรับน้ำให้เป็นสีเขียวนะครับ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ช่วงเย็นนะครับ